La saison แปลว่า ฤดูกาล เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ En Thaïlande il y a trois saisons. ในประเทศไทยมีสามฤดูกาล La saison chaude ฤดูร้อน La saison des pluies ฤดูฝน La saison froide ฤดูหนาว ส่วนในประเทศฝรั่งเศสนะคะ En France il y a quatre saisons. ในประเทศฝรั่งเศสมีสี่ฤดูกาล มีอะไรบ้าง Le printemps Le printemps ฤดูใบไม้ผลิ L'été L'été ฤดูร้อน L'automne L'automne ฤดูใบไม้ร่วง L'hiver L'hiver ฤดูหนาว Maintenant en France c'est l'automne. ตอนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นฤดูใบไม้ร่วง แล้วในประเทศไทย En ce moment en Thaïlande c'est la saison des pluies. ก็คือตอนนี้ที่ประเทศไทยเป็นฤดูฝนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt à la prochaine.